ตำนานป่าอาถรรพ์แห่งประเทศญี่ปุ่น ป่าอาโอกิกาฮาระ สถานที่ฆ่าตัวตายติดอันดับสองของโลก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับฟังได้เลยครับ ด้วยสภาพป่าอันอุดมสมบูรณ์และธรรมชาติอันสวยสดงดงาม ทำให้ภูเขาไฟฟูจิของประเทศญี่ปุ่น กลายเป็นหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ที่ต้องแวะมาเยี่ยมเยือน แต่ท่ามกลางผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่โอบล้อมด้วยภูเขาไฟฟูจินั้น ยังมีผืนป่าบางส่วนที่กลับกลายเป็นสถานที่สุดหลอน และถูกเรียกโดยชาวญี่ปุ่น เฉลี่ยปีละร้อยคน ให้เป็นสถานที่ทิ้งร้างในวาระสุดท้ายของพวกเขา ซึ่งสถานที่ดังกล่าวก็คือป่าอาถรรพ์อาโอกิกาฮาระ ป่าอาโอกิกาฮาระเป็นผืนป่าที่มีพื้นที่ราว สามสิบห้า ตารางกิโลเมตร ทอดตัวอยู่บริเวณเชิงเขาไฟฟูจิ นับตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ชื่อของป่าอาโอกิกาฮาระแห่งรัฐญี่ปุ่น ก็ได้กลายเป็นที่เลื่องลือในฐานะสถานที่ฆ่าตัวตายอันดับสองของโลก รองจากสะพานโกลเด้นเกตแห่งซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกา ว่ากันว่าผู้ใดก็ตามที่เดินเข้าไปเพื่อจบชีวิตในผืนป่าแห่งนี้ มักจะไม่กลับมาอีกเป็นครั้งที่สอง ไม่ว่าตอนเข้าไปพวกเขาจะยังลังเลใจอยู่หรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าจะด้วยบรรยากาศอึมครึมชวนให้หดหู่ จำนวนผู้ที่ฆ่าตัวตายซึ่งเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และสภาพซากศพของผู้ที่เดินทางมาฆ่าตัวตายในสถานที่แห่งนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำให้ป่าอาถรรพ์อาโอกิกาฮาระ กลายเป็นสถานที่สุดเฮี้ยนติดอันดับโลก อีกทั้งยังมีความเชื่อว่า วิญญาณของผู้ตายจะยังคงสิงสถิตอยู่ตามพื้นดินและต้นไม้ในป่า คอยสร้างเหตุการณ์อาถรรพ์ต่างๆและกันไม่ให้ผู้คนสามารถหลบหนีออกมาจากส่วนลึกของป่าได้อีกด้วย แม้นจะเป็นเรื่องที่ทราบกันดีว่า ประเทศญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในประเทศที่มีผู้ฆ่าตัวตายมากที่สุดในโลก แต่หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ชาวญี่ปุ่นจำนวนมาก เลือกป่าอาโอกิกาฮาระ เป็นสถานที่จบชีวิต จนกลายเป็นปรากฏการณ์ฆ่าตัวตายนั้น น่าจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีนักเขียนเซโช มัตสึโมโต ได้เขียนนิยายเรื่อง คุไรอิไคจูขึ้นมา และใช้ป่าแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ตัวละครสองตัวมาฆ่าตัวตาย หลังจากนั้นมาก็มีผู้คนแห่มาฆ่าตัวตาย ในผืนป่าแห่งนี้อยู่บ่อยๆครั้ง จนต้องมีการติดป้ายเตือนใจประเภท ชีวิตมีค่า โปรดคิดถึงอีกครั้ง หรือคิดถึงครอบครัวก่อนจะทำอะไรลงไปเลยทีเดียว แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับ สิ่งหนึ่งที่ผู้มาฆ่าตัวตายยังป่าอาโอกิกาฮาระ อาจไม่เคยคำนึงนึกถึงมาก่อน เห็นจะเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อชาวบ้านในละแวกป่าแถบนั้น คนงานป่าไม้และเหล่าตำรวจท้องถิ่นที่ต้องพบกับเหตุการณ์อันน่าเศร้าและน่าหวาดหวั่นครั้งแล้วครั้งเล่า จากความตายที่เกิดขึ้นในอาโอกิกาฮาระ ชาวบ้านรู้สึกไม่ดีแม้แต่น้อย ที่ท้องถิ่นของพวกเขากลายมาเป็นสถานที่ฆ่าตัวตายชื่อดัง และคนงานป่าไม้รวมถึงตำรวจในท้องถิ่นก็ต้องทนกับการพบเห็นเศษซากจากความตายภายในป่า ไม่ว่าจะเป็นศพที่แขวนคอตายอยู่บนต้นไม้ ร่างอันเน่าเปื่อย หรือแม้แต่ซากที่ถูกสัตว์ป่าลากไปกิน แม้ว่าปัจจุบันนี้ป่าอาโอกิกาฮาระจะกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เช่น ทำกิจกรรมกลางแจ้ง ตั้งแคมป์หรือแข่งกีฬามาหลายครั้ง แต่ผู้ที่ไปเยี่ยมเยือนต่างก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศ ความหดหู่ของป่าอาถรรพ์ที่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งยังรู้สึกราวกับมีสายตาที่จับจ้องอยู่มากมายในป่า ทำให้ป่าอาโอกิกาฮาระ ยังคงเป็นสถานที่อาถรรพ์ที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวผู้กล้าหาญให้เข้าไปชมธรรมชาติอันสมบูรณ์และสัตว์ป่าอย่างต่อเนื่อง